ไปแบบฝึกหัด 7.1 ข้อที่ 2 ปั๊มก๊าซ NGV มีก๊าซบรรจุอยู่ในถังขนาด1คูณ10กำลัง4ลิตร บอกปริมาตรถังก็คือปริมาตรก๊าซนะไว้เป็น V1 นะคะ ที่ความดัน 300 บาร์ อันนี้ก็เป็น P1 จะสามารถเติมก๊าซให้กับรถยนต์ที่มีขนาดถัง 70 ลิตร ให้มีความดันเป็น 150 บาร์ได้จำนวนกี่คัน โดยความดันสุดท้ายของก๊าซในถังที่ปั๊มก๊าซต้องไม่น้อยกว่าความดันในถังก๊าซของรถยนต์ เนี่ยประโยคนี้หมายความว่าไง หมายความว่า ห้ามเติมก๊าซ จนหมดในถังอะนะคะ ห้ามเติมหมดต้องเหลือไว้ในถังด้วยนะคะ ห้ามขายหมดนั่นเองนะคะวาดรูปหน่อย มี ปั๊มก๊าซ ปั๊มก๊าซนี้มีถังอยู่ขนาดเท่าไหร่ V1 ขนาด1คูณ10กำลัง4ลิตร ซึ่งก็คือปริมาตรก๊าซ นะคะนั้นด้วยนะคะแล้วก็ในถังนี้ P1 มีความดันเท่าไหร่300 บาร์ แล้วไง โจทย์ถามจะสามารถเติมก๊าซให้กับรถยนต์ที่มีถังก๊าซขนาด70 ลิตร ให้มีความดัน150 บาร์ได้กี่คันอะ วาดรูปรถรถนะ รถในถังก็จะเล็กหน่อยนะคะความดันในถังคือ P2 เท่าไหร่150 บาร์ เติมได้กี่คัน เติมได้กี่คัน วิธีการคำนวณ เราจะต้องมาหาก่อนว่า ไอ้ก๊าซในถังเนี้ย ก๊าซในถังเนี้ย ถ้าเอาไปใส่ เอาไปเติม ก๊าซในถังเนี้ยที่มีความดัน300 บาร์เนี่ย นะคะถ้าเปลี่ยนความดันจาก300 บาร์เป็นความดันที่ลดลงคือ150 บาร์เนี่ย มันจะมีปริมาตรเท่าไหร่ ถูกไหม ความดันจาก300 บาร์ พออยู่ในรถ150 บาร์ความดันลด ความดันมันลดลงแสดงว่าปริมาตรก๊าซเนี่ยมันจะต้องไม่เท่าเดิมละ ความดันปริมาตรมันจะต้องเพิ่ม ปริมาตรมันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ หา V2 แต่ V2 ยังไม่ใช่อันนี้นะคะ ไม่ใช่อันนี้ V2 ก็คือปริมาตรที่ ความดัน ที่มันลดลงความดันใน150 บาร์นะคะโดยสูตรที่เราจะคำนวณนี้ใช้สูตรของไข่ใช้กฎของไข่ อุณหภูมิเท่าเดิมอุณหภูมิไม่เปลี่ยนก๊าซเท่าเดิมนะคะ T และ N คงที่เพราะนั้นใช้สูตร P1 V1 เท่ากับ P2 V2 กฎของบอยนะคะ เราจะหา V2 เมื่อความดันมันลดลงครูย้ายข้างเลยนะ V2 เท่ากับ P1 V1 ส่วน P2 แล้วก็แทนค่าลงไป V2 เท่ากับ P1 เท่าไหร่ เท่าไหร่ 300 บาร์ V1 เท่าไหร่ 1 คูณ 10 กำลัง 4 ส่วน P2 150 บาร์ ตัดตัด 2เพราะฉะนั้น V2 เท่ากับ 2 คูณ 10 กำลัง 4 ลิตร นี่คือปริมาตรของก๊าซเมื่อความดันลดลงเป็น 150 บาร์ ถ้าเราเติมหมดนี่คือปริมาตรที่เราเติมได้เยอะเลยนะคะ ปริมาตรมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมเพราะความดันมันลด แต่โจทย์บอกว่าเฮ้ยอย่าเติมหมดนะเว้ยอย่าเติมหมดต้องให้มีก๊าซในถัง อยู่ในถังนั้นด้วยอยู่ในถังนี้ด้วยห้ามเติมหมดเพราะฉะนั้นก๊าซที่อยู่ในถังเราจะเหลือเท่าไหร่ถังก๊าซนี้มีปริมาตรเท่าไหร่1คูณ10กำลัง4ลิตรแล้ว V2 ที่เราคำนวณได้ถ้าเราเติมหมดเราจะได้ปริมาตรทั้งหมดก็คือ2คูณ10กำลัง4เราต้องเหลือก๊าซจำนวนหนึ่งไว้ด้วยก๊าซที่เหลือก็ต้องเป็นปริมาตรก๊าซที่เท่ากับถังนี้ก็คือ1คูณ10กำลัง4ลิตรเพราะฉะนั้นจะต้องเหลือก๊าซไว้ในถังเท่ากับ2คูณ10กำลัง4ที่มีได้ทั้งหมดถ้าเติมหมดต้องเหลือไว้นะก็เหลือไว้เท่ากับปริมาตรของถังก๊าซนั้นก็คือ1คูณ10กำลัง4เอาลบกันเพราะฉะนั้นก๊าซที่จะเติมให้รถมีปริมาตรเท่ากับ1คูณ10กำลัง4ลิตรนะเอา2คูณ10กำลัง4ตั้งลบด้วย1คูณ10กำลัง4ก็คือ1คูณ10กำลัง4ลิตรจากนั้นเราเอาอันเนี้ยปริมาตรเนี้ยไปคำนวณหาว่าเฮ้ยแล้วมันเติมรถได้กี่คันวะหาไงก็อยากรู้จำนวนรถนะอยากรู้รถใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอารถไว้ทีหลังพูดปริมาตรก๊าซก่อนนั่นคือปริมาตรก๊าซ70ลิตรก็คือรถ1คันถ้าปริมาตรก๊าซเท่าไหร่1คูณ10กำลัง4ลิตรก็จะต้องเป็นรถ1ส่วน70คูณ1คูณ10กำลัง4คันมันก็คือเอา1ตั้ง 1 หารด้วย 70 เท่ากับ 0.1 0.0143 ปัดนะหน่วยเอาเป็น 3 ตำแหน่ง คูณ 10 กำลัง 4 0.14 0 0.0143 คูณ 10 กำลัง 4 ก็คือ 10,000 พันหมื่น เท่ากับ 143 คัน นี่ได้แล้วคำตอบ เพราะฉะนั้นจะเติมไหนวะ จะเติมก๊าซให้รถได้จำนวน 143 คัน โดยยังมีก๊าซอยู่ในนี้ 1 คูณ 10 กำลัง 4 ลิตร เท่ากับปริมาตรของถังนั่นแหละนะคะ